การเช็ดตาเป็นสิ่งจำเป็นมากในระยะหลังผ่าตัด เนื่องจากจะต้องห้ามล้างหน้าเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน เพื่อป้องกันการติดเชื้อที่ตา จากสาเหตุน้ำเข้าตา จึงจำเป็นต้องทำความสะอาดด้วยการเช็ดตาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังผ่าตัด อุปกรณ์ในการเช็ดตามีดังนี้ หนึ่ง ไม้พันสำลีสะอาด สอง ฝาครอบตา สาม พลาสเตอร์ สี่ ยาหยอดตาและยาป้ายตา ห้า ผ้าขนหนู หก สบู่ วิธีการเช็ดตาหยอดตา โดยเริ่มจากตื่นนอนตอนเช้า ให้ผู้ป่วยเช็ดหน้าข้างที่ไม่ผ่าตัด ด้วยผ้าขนหนูบิดหมาดๆให้ทั่วใบหน้า ผู้ป่วยสามารถทำได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องแกะฝาครอบตาออก ขั้นตอนแรกก่อนการเช็ดตา ให้ผู้ที่จะทำการเช็ดตาให้ผู้ป่วย ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่ จากนั้นเช็ดมือให้แห้ง การล้างมือให้สะอาดเป็นขั้นตอนที่สำคัญ เพราะเป็นการป้องกันการติดเชื้อที่อาจจะเกิดขึ้นได้หลังผ่าตัด การเช็ดตาด้วยไม้พันสำลีก้านที่หนึ่ง เช็ดขอบตาล่าง ใช้นิ้วหัวแม่มือ ดึงเปลือกตาล่างลง ให้ผู้ป่วยมองขึ้นด้านบน ใช้ไม้พันสำลีวางในแนวราบ ลากจากหัวตาไปหางตา ไม้พันสำลีก้านที่สอง เช็ดเปลือกตาบน ใช้นิ้วชี้ดึงเปลือกตาขึ้น ให้ผู้ป่วยมองไปทางปลายเท้า วางไม้พันสำลีในแนวราบ เช็ดจากหัวตาไปหางตา ไม้พันสำลีก้านที่สาม เช็ดบริเวณหัวตา ให้ผู้ป่วยมองไปทางหางตา แล้วใช้ไม้พันสำลีเช็ดจากหัวตาไปยังสันจมูก การหยอดตา ให้ผู้ป่วยแหงนหน้าขึ้นข้างบน ใช้นิ้วชี้มือข้างที่ไม่ถนัดดึงเปลือกตาล่างลง หยอดยาหนึ่งหยดลงบนกระพุ้งตาด้านล่าง การป้ายตา ดึงหนังตาล่างลงให้เป็นกระพุ้ง บีบยาป้ายตาโดยเริ่มจากหัวตาไปหางตายาวหนึ่งเซนติเมตร ให้ผู้ป่วยหลับตาไว้สักครู่ หลังการหยอดตาและป้ายตา ให้ผู้ป่วยหลับตาไว้ แล้วปิดฝาครอบตา โดยวางด้านเว้าไว้ตรงสันจมูก ติดพลาสเตอร์บริเวณขอบบนและล่าง เว้นตรงกลางเพื่อให้ผู้ป่วยมองผ่านได้ วิธีทำความสะอาดฝาครอบตา นำฝาครอบตาที่แกะออกมา ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด วางไว้ให้แห้ง ทำวันละหนึ่งครั้งตอนเช้าเมื่อเปิดเช็ดตา สำหรับข้อควรจำมีดังนี้นะคะ ไม้พันสำลีหนึ่งก้านเช็ดเพียงหนึ่งตำแหน่งและใช้ด้านเดียวเท่านั้น ยาหยอดตามีอายุหลังเปิดใช้งานหนึ่งเดือนและไม่ใช้ยาร่วมกับผู้อื่น ยาหยอดตาแต่ละชนิดควรเว้นระยะห่าง ห้าถึงสิบ นาที กรณีที่ใช้ทั้งยาหยอดตาและยาป้ายตา ให้ใช้ยาหยอดก่อนยาป้าย และเว้นระยะห่าง ห้าถึงสิบ นาที ยาหยอดตาชนิดแขวนตะกอนขุ่นขาว ควรเขย่าขวดทุกครั้งก่อนใช้ยา หากมีอาการผิดปกติที่ควรรีบมาพบแพทย์ก่อนวันนัด คือ ตามัวลง ปวดตามาก ตาบวมแดง คลื่นไส้อาเจียนผิดปกติ ให้รีบมาพบแพทย์ก่อนวันนัดนะคะ ขอบคุณค่ะ